สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับพี่โอโอเคนิติเทพครับ
ผมแอดโก้บนบ้าภาษาหนังนะครับ
ครับ เราก็จะพบกัน2ช่องอย่างนี้ติดนี่ครั้งนี้ติดต่อกันเป็นครั้งที่4แล้วสำหรับภาพยนตร์อินเดียฮะ
อินเดียใช่ฮะ
เรามาคุยกันที่เมเจอร์สุขุมวิทต้องขอขอบคุณทางเมเจอร์สุขุมวิทด้วยก่อน ที่นี่นำเสนอหนังอินเดียเป็นประจำครับ มีทุกตอนนี้ช่วงนี้มีทุกสัปดาห์แล้ว
ทุกสัปดาห์
แต่ก่อนนี้เขาจะเลือกเฉพาะเรื่องใหญ่ๆมา นานๆทีหรือ 2-3 อาทิตย์ครั้ง
น่าจะเป็นเพราะผลตอบรับมันดีเพราะที่ดูมาหลายๆเรื่องติดกันนะมีแค่เรื่องที่แล้วเท่านั้นเองนะที่ดูแล้วคนน้อยแต่ทุกเรื่องที่ดูมานะคนแน่นคนแน่นโดยเฉพาะเรื่องนี้
ครับ ไอ้เรื่องที่คนน้อยนี่สนุกนะ
เต็มทุกที่เลย
<laughs> ฮะแล้ววิธีการจัดการหนังอินเดียเขาเปลี่ยนไปด้วยตอนนี้คือเขาฉายแบบรอบน้อยโรงน้อยจำกัดรอบ
<laughs> อะไรประมาณนั้น อืม
แต่เลือกหนังดีมาจริงๆ
อืม
ครับเรื่องนี้ที่เราคุยกันชื่อเรื่องง่ายมากชื่อเป็นภาษาอังกฤษ
C
Crew
คลิวคลิวครู CREW
เขาอ่าน crew ถ้าเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าถ้าอ่านเป็นภาษาไทยก็ crew แบบตะคริวอะไรเงี้ย
CREW
CRAW นะครับก็หมายถึงลูกเรือของ
อ่าฮะ อ๋อจะถามอยู่พอดีแล้วว่ามันแปลว่าอะไร
ลูกเรือครับลูกเรือ ก็แบบว่าอย่างนักบินอย่างพวก crew pilot and crew อะไรเงี้ยก็
อ๋อ
นักบินและลูกเรือลูกเรือในที่นี้ก็คือเรือบินนะครับไม่ใช่เรือบนน้ำเรือบินเครื่องบินก็เรื่องย่อเมื่อกี้ไม่ทันได้อ่านว่าเรื่องย่อที่เขาให้พูดได้เนี่ยมันแค่ไหนเอาพี่โก้เล่าเรื่องย่อกันแล้วกันเอาที่แบบว่าคิดว่าไม่
เข้าใจละ เรื่องย่อนะเอา
spoil
อ๋อจริงๆมันจริงๆในตัวอย่างมันจะบอกแทบหมดแล้วนะถ้าดูตัวอย่างมา
คือพี่โอไม่ได้ดูตัวอย่างเพราะฉะนั้นพี่โก้สามารถเล่าเรื่องย่อได้โดยที่ไม่
อ๋อเพราะฉะนั้นก็ขอ
spoil ตามตัวอย่างแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาขยายความใน
<laughs> อ่า อ๋อก็เป็นเรื่องของ
สิ่งนั้น
แอร์โฮสเตสสามคนที่แต่ละคนหนังเล่าแบบมีที่มาที่ไปที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันนิดนึงคนหนึ่งอดีตนางงามอีกคนหนึ่งหมายมั่นตั้งใจว่าจะเป็นนักบินแต่สุดท้ายเป็นได้แค่แอร์โฮสเตสส่วนอีกคนหนึ่งก็มีความฝันที่อยากจะเป็นแอร์โฮสเตสนี่แหละสุดท้ายก็ได้เป็นแต่พอได้เป็นแล้วเอาเข้าจริงๆแอร์สายการบินเนี้ย
ครับ ครับ ครับ
กับอัตคัดเหลือเกิน
อืม
ไม่จ่ายเงินเดือนนักพนักงานทำให้เธอแบบมีความรู้สึกว่าแต่ละคนทำงานมาตั้ง6 เดือนอะ ยังไม่ได้เงินเดือนเลย
อืม
มันก็เลยแบบ ก็แทบจะสิ้นหนทางเหมือนกันว่าจะทำยังไงดี แต่อยู่ๆวันหนึ่งตรงนี้เล่าได้หรือเปล่าไม่รู้หัวหน้าของเธอ
ในตัวอย่างมีไหมล่ะถ้า
มี
มีในตัวอย่างเล่าได้ครับถือว่า
ก็คือหัวหน้าของเธออะดันมาหมดลมบนเครื่องบิน
อ่า
<laughs> ต่อหน้าต่อตาทั้งเธอทั้งสามคนเลย
ครับ
แต่มันไม่ได้แค่นั้นไงฮะหมดลมปุ๊บกำลังจะเขาเรียกอะไร CTR หรือ C อะไรที่จะผายปอดอะไรสักอย่างเออ
CPR
CPR เขาเปิดมาปุ๊บโอ้ทั้งหน้าอกทั้งแผงเลย
ทอง
เป็นการลักลอบขนทองคำซึ่งสายการบินแห่งนี้
อ่า ครับ
ก็เป็นอย่างนั้นหลังจากนี้ก็อยู่ที่เธอว่า เธอจะเอาด้วยเธอจะทำต่อหรือเธอจะไม่ทำตัวอย่างมันบอกแค่นี้
อ๋อครับตัวอย่างบอกแค่นี้ก็เป็นหนังประเภทตล
<laughs> อืมตลกร้าย
กร้ายแต่ว่าพอดูไปดูมาแล้วพี่โอรู้สึกว่ามันจะเป็นหนัง ออกไปทางสืบสวนอาชญากรรม นะ
อืม
ความยาวของหนังเนี่ยยังสับสนอยู่เลยว่าตกลงเราดูมันใน IMDb เขาบอกว่า1ชั่วโมง58นาทีแต่ว่าในเมเจอร์บอกว่า131นาทีนะครับ
ต่างกันอยู่ประมาณ10กว่านาที
ใช่คิดว่าเมเจอร์อาจจะรวมเวลาพักด้วยหรือเปล่า
สงสัยแต่จริงหนังก็ไม่ยาวนะเพราะออกมาเมื่อกี้เที่ยงคืนออกมาแล้วทุกทีออกมาเที่ยงครึ่ง
ไม่ยาว นะฮะ สัปดาห์ที่แล้วเราง่วงแต่ว่าสัปดาห์ที่แล้วหนังสนุกมันก็เลยไม่หลับนะครับแต่สัปดาห์ที่แล้วอ่ะตีหนึ่ง สัปดาห์นี้เราเพิ่งเที่ยงคืนเอง
ใช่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 
หนังสนุกครับพี่โก้มันจุดเด่นของเรื่องนี้เอาเป็นว่าถ้าไม่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องเลยจุดเด่นจุดขายที่ทำให้คนเต็มพี่โอว่าดารา
แน่นอนนะเพราะว่า3คนเนี่ยเป็นดาราตัวแม่ของอินเดียเลยก็ได้แต่ละคนนี้เอาง่ายๆอย่างผมถึงไม่ใช่คอพันธุ์แท้หนังอินเดียนะก็ยังรู้จักทั้ง3คนแล้วก็ดูหนังของเธอมาแล้วทั้ง3คนพี่โอ
อืม ครับ อืม ก่อนหน้าที่จะคุยกับพี่โก้เนี่ยมีคุณผู้ชมเขียนข้อความในคอมเมนต์
อืม
ว่าอยากให้พี่โอดูเรื่องนี้แล้วเขาก็สาธยายบรรยายถึงดาราทั้ง3คนนี้แต่ว่าพี่โอกลัวโดน
ใช่
spoil พี่โอก็ไม่อ่าน
อ๋อ
นะครับแต่ว่าตัว
ในเพจผมก็ลงโปสเตอร์แล้วก็บอกที่มาที่ไปของดาราทั้ง3คนเรียบร้อย
เห็น เหมือนกันแต่พี่โอไม่อ่านพี่ว่ากลัว
ไม่
spoil
ไม่ได้เขียนในเรื่องฮะเขียนแค่บอกแค่เห็นโปสเตอร์เห็นดาราสามคนก็อยากดูแล้วแล้วก็แค่บอกว่าดาราสามคนเนี่ยแต่ละคนมาจากไหนกันบ้างอย่าง
อืม
Tabu เนี่ย
ครับ
แน่นอนจำแม่นเลยจากดิชยมนายตำรวจคนเก่งที่เป็นคู่ปรับของพระเอก
มี อีกเรื่องหนึ่งก็เล่นเป็นตำรวจแต่ออกโกงๆหน่อยพี่โอติดกับดิชยัมเลย
อ่า แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่จำชื่อไม่ได้ทีที่เล่นเป็น
ในโรง
นักดนตรีตาบอดแกล้งตาบอดแล้วเธอเป็นเมียของเจ้าของบ้านที่นักดนตรีแกล้งตาบอดไปเจอการฆาตกรรมเรื่องนี้ก็สนุกสนุกแบบหักมุมเลยก็เลยจำแม่นเลย
ครับ ครับ อืม
Tabu เนี่ย
แล้วก็
รู้สึกว่าเล่นหนังฮอลลีวูดด้วย
กิรติสานนท์ส่วนกิรติเนี่ยเพิ่งจะดูในหนังอินเดียมา
อ่าฮะ
2-3 เรื่องติดๆกันเลยครับ
ผมดูเรื่องมิมี่
ในปี 2ปีนี้เองอืม
ผมดูเรื่องมิมี่ที่รับจ้างท้องกับคนอเมริกันโอ้ยนี่ก็สนุกสนุกเพราะฉะนั้นเอาง่ายๆคือ
ครับ อืม คือดารา3คนนี่แม่เหล็กสุดๆนะครับ
ตัวแม่ <laughs> ตัวแม่เลยฮะใช่
แล้วก็ดารารับเชิญที่เป็นฝ่ายคือเรื่องนี้จะว่าเป็นหนังผู้หญิงก็ว่าได้
ใช่ผู้ชายไม่มีบทเรียนเลยรับเชิญจริงๆแล้วตอนจบมีร้องเพลง
ผู้ชายก็เป็นรับเชิญ แต่ผู้ชายน่าจะเป็นคนดังอยู่นะเพราะคนอินเดียเขากรี๊ดกันอยู่ก็น่าจะเป็นนักร้องแหละ
ใช่
อาจจะเป็นคู่ดูโอนะครับอันนี้ต้องหาข้อมูลเพิ่มเติม
แต่ก็นั่นแหละ ดาราอินเดียถ้าทุกคนร้องเพลงทุกคนนะ
หล่อหล่อเท่
หล่อเท่แล้วร้องเพลงเป็นทุกคน
ก็อาจจะเป็นอีกอาชีพหนึ่งของเขาก็ได้นะครับแต่ว่าเรื่องราวเน้นไปที่ฝ่ายผู้หญิงพอพูดถึงเป็นอาชญากรรมหญิงเนี่ยพี่โอก็เลยนึกไปถึง
<laughs> อืม
Ocean 8ที่อยู่ในตระกูล
อืม ที่เป็นดาราตัวแม่ของมัน
ใช่ครับ
ของฝั่งฮอลลีวูดเหมือนกันแต่ละคนนี่โอ้โหอะไรบ้างจำได้คุณมีสนาบุลล็อก
อันนั้นเนี่ย
มี
ใช่
ใครที่เหลือจำไม่ได้แล้วจำได้โรลเลอร์คนเดียว
<laughs> อควาฟิน่าแน่นอนใช่ไหม
เออความผิดแล้วก็มีคนที่เป็นตัวแม่เลยที่ว่าเพิ่งที่ได้ออสการ์บ่อยมากอ่ะชื่อและติดอยู่ริมฝีปาก
สำหรับ3คนนี้เป็นยังไงครับสมใจท่านผู้ชมไหมครับ
เออสมใจท่านผู้ชมไหมถ้าในแง่ของการแสดงแล้วก็เนื้อเรื่องนะ
เฉพาะการแสดงเฉพาะเสน่ห์ของ3คนนี้
แต่ละคนได้บทที่เกลี่ยกันเท่ากันเลยไม่มีใครมากไม่มีใครน้อยกว่าบางช่วงบางคนอาจจะ drop ไปบ้างโดยเฉพาะน้องกิรติเนี่ยดูแล้วเหมือนเป็นน้องนุชกับเพื่อนเมื่อบทก็จะอาจจะไม่เด่นเท่าไหร่แต่พอตอนท้ายๆเธอก็มีเด่นขึ้นมาเรื่อยเด่นขึ้นมาเรื่อย
ครับ น้องเล็กน้องเล็ก ครับ เหมือนกับพลังเธอโดนข่มอะไรประมาณนี้แต่ว่ายังมีบทให้เธออยู่นะ
ค่อยๆ เออพอมันใช่ใช่ ใช่ใช่ไม่ถึงหมายแต่ที่ง่ายว่ามาดูนางเอกดาราก็
ครับเพราะ ว่าจริงๆเธอสวยสุด <laughs> เธอสวย
สวยสวยมากหุ่นดีจริง
ถ้าเราพูดว่ากีรติสวยสุดเนี่ยมันจะเป็นการบูลลี่อีก2คนว่าไม่สวยไม่เท่าว่า
สวยแบบสะกดใจเลย <laughs> เขาเรียกสวย ไม่อีกคนก็เหมือนกับเขาอยู่วงการมานานก็เริ่มโรยลาไปบ้างแต่ก็ยังคงมีความสวยอยู่
ก็ ก่อนหน้านี้เราก็จะพูดกันว่าเอ้ยคนนี้ดูสูงวัยสุดคนนี้ดู
เออ อ่าอ่า
กร้านโรคสุดมันจะกลายเป็นคำที่ไม่สวยไป
ก็เอา ใช้คำว่าสวยสมวัยแล้วกัน
นะครับ
ยังคงสวยสมวัยแต่กินแล้วติดคือเธอออกมาปุ๊บหุ่นเธอก็อื้อหือ
ก็ เอามาดู
สวยจนอยากกลับไปดึง
เอาดาราดูเอาดาราได้ครับแล้วก็
<laughs> อิ่มอิ่ม
คะแนนใน IMDb สูงมากพี่โก้
คนดูก็เยอะ
9.4 เต็ม 10
ก็คง
จากคนโหวตเกือบหมื่นคนนะ
ก็คงความชอบของพลังดาราล้วนๆเพราะว่ารอบที่เรามาดูนี่ก็ผู้หญิงล้วนๆใช่ขายเกลี้ยงเลย
โรง ที่เราดูนี่โซเอานะ ขายเต็ม ครับแล้วอันนี้ก็ขอขอบคุณเมเจอร์ที่เอื้อเฟื้อให้เราได้มาดูรอบแรกของสุขุมวิทเลยนะครับ
แต่หนักไปทาง หนักไปทางผู้หญิงหนักไปทางผู้หญิงนะส่วนใหญ่ที่เท่าที่ดู
หนังไปทางผู้หญิงพี่โก้ชอบไม่ชอบแค่ไหนยังไง
ไม่เชิงไม่ชอบฮะแต่รู้สึกมันเบาไปนิดนึงเพราะว่ามันเป็นหนังตัวเนื้ออันนี้เนื้อเรื่องแล้วแต่พูดถึงดารานะให้เต็ม10อยู่แล้วแต่พอพูดถึงเนื้อเรื่องบางส่วนบางทีคือเหมือนกับเขา
ตัวเนื้อเรื่องนะอันนี้เราพูดถึงเนื้อเรื่องแล้วนะ
ความที่ดูหนังอินเดียมาเยอะแล้วหนังอินเดียแบบเข้มข้นเนี่ยมันจะเข้มข้นจริงๆเข้มข้นแล้วก็หักมุมจนเราต้องร้องเหวออะแต่เรื่องนี้ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ก็ดูได้เพลินๆเพลงก็เพราะแล้วก็เออเรื่องนี้มีเพลงไหมเรามีเพลงเพลงเพราะแต่ว่า
ครับ โอ้เพลงเพราะ บางเพลงก็เป็นการเล่าเรื่องบางเพลงก็จะมีมิวสิคอล
ใช่เพลงแต่ว่าเต้นก็ไม่ได้เต้นแบบอลังการแต่ว่าเต้นแบบเพลินๆไม่หนักเต้นไม่หนัก
ไม่หนักไม่หนักครับเพลงก็ไม่หนัก
เออจะออกมาแนวนี้
ครับ
ชักเยอะนะหลังๆเนี่ยก็คือออกมาแนวคือมีเพลงเรา
แนวเริ่มจะไม่ค่อยมิวสิคอลแล้ว
เออไม่ใช่แบบมาจัดเต็ม
เป็นแค่เพลงประกอบ
ถ้าดูอยากจัดเต็มต้องดูชาลุกข่านนะยังไงก็จัดเต็มอันนั้นคือแบบอลังการแน่นอน
ครับ ตอนแร
<laughs> ก็ถือว่าดูเพลิน
กที่เห็นเรื่องเกี่ยวกับสายการบินพี่โอนึกถึงสายการบินของ แถวแถวบ้านเรานะครับที่ว่ามีปัญหาล้มละลายไม่จ่ายเงินเดือนแต่ว่า
มันเหมือนก็อิงอิงด้วยเนาะ
เหมือนกันแต่ว่าของเราเนี่ยรัฐบาลยังโอบอุ้ม คือพนักงานยังสามารถใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายมีสวัสดิการอะไรครบหมดแต่วันนี้ของทางในเรื่องในอินเดียเนี่ย
<laughs>
คือถ้าสายการบินล้มละลายพนักงานก็จะไม่ได้ไปด้วยนะครับแต่
มันก็มีอยู่ฉากหนึ่งนะในข่าวที่พยายามคนที่เป็นเจ้าของสายการบินเนี่ยพยายามพูดเพื่อโน้มน้าวให้รัฐบาลมาอุ้ม
คล้ายๆคล้ายๆกับ
อารมณ์ประมาณนั้นเลย
คล้ายๆกับข่าวจริงๆที่เราเคยเห็นเลย
เออ
ตอนแรกพี่โอก็แปลกใจแหละว่าเฮ้ยดูในเรื่องมันก็
มัน
คนเต็มนะเที่ยวบินมันเจ๊งได้ยังไงอันนี้คุณผู้ชมไปหาคำตอบเองมันมีคำตอบเฉลยออกมาในเรื่องเป็นเปลาะๆแต่ว่าเรื่องมันเดินอย่างที่บอกว่าถ้าความเห็นพี่โอก็คิดคล้ายๆกับพี่โก้คือเรื่องมัน
นั่นนะ เบา
เบาพอสมควรนะครับแต่ว่า
ดูได้แค่เพลินๆสำหรับผมนะ
ถ้าดูเพื่อความตลกเบาสมองและดูเสน่ห์ของดาราหญิงเนี่ย
อันนั้นดูได้เลย
ดูได้นะครับก็คะแนนพี่โอก็ได้ไม่ให้ไม่น้อยหรอกเพราะว่าดาราดึงคะแนนขึ้นไปเยอะเลย
<laughs> อ๋อ
นะครับ พี่โอให้เรื่องนี้อาจจะไม่เท่าค่าเฉลี่ยน้อยน้อยลงไปนิดหน่อยแต่ก็สูงสำหรับพี่โอคือ8
อืม
เต็ม 10 นะครับ
อ๋อผมให้แค่นี้พอแค่เยี่ยมพอแต่ให้ดาราอย่างนี้
<laughs> มันอันนี้ถ้าตีเป็นคะแนนน่าจะ 8.5 แล้วเนี่ย
<laughs> คือให้ตัวหนังอะโอเคแค่เยี่ยมก็คือดูได้เพลินๆเรื่อยๆแต่เรื่องดาราก็คือความหวังแรกที่อยากดูเรื่องนี้มันก็คือดาราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันถือว่ามันก็อิ่ม
ครับ แต่พู ดถึง ถ้าพูดถึงดาราโรยลานี่พี่โอว่า Tabu สวยขึ้นนะ
อืม
สวยขึ้นจากเรื่องที่เป็นตำรวจนะ
โอ้เรื่องตำรวจนี่เขาดูมาดเข้ม อันนั้นเขาดูเน้นมาดเข้มแล้วก็ดุดันอันนี้เขามีบางซีนแล้วก็มีบางฉากที่ได้โชว์สวยเออต้องบอกงี้บางซีนบางฉากที่ไม่ได้ใส่ชุดแอร์โฮสเตสใส่ชุดธรรมดาแล้วสวยอะก็คือสวยสมวัยอ่ะอ่าฮะ
<laughs> ครับ ครับ มีการินานี่แหละที่ดูเครียดไปนิดนึง
อืม
ดูเครียดแต่อาจจะเป็นเพราะบทก็ได้เลย ดูบทของเธอออกจากเข้มข้นสู้ชีวิตนะครับก็เป็นเรื่องของคนสู้ชีวิตแหละครับก็ชีวิตจนๆชีวิตปากกัดตีนถีบน่าดูมากเลยเรื่องนี้
อืม
นะครับ
โอเคครับก็ประมาณนั้นแล้วกัน
ครับ ก็ขอบคุณพี่โก้วันคลิปนี้ก็
อ่ะขอบคุณพี่โออีกทีแล้วกันครับ
ขอบคุณครับขอบคุณคุณผู้ชมขอบคุณเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ครับพบกันใหม่คลิปอื่นถ้าเรามีอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยแล้วก็ถ้าคุณผู้ชมมีอะไรที่อยากจะเพิ่มเติมเพิ่มได้เลยนะครับอิสระเต็มที่
<laughs> อยากจะชวนคุยอะไรในเม้นต์ก็ชวนคุยมาเลย
ครับ รวมถึงเรื่องที่
รับปากว่าจะอ่านทุกเม้นต์
ครับ
<laughs> รวมเลย
<laughs> ขอบคุณมากครับสวัสดีทั้งสองช่องครับติดตามกันด้วยครับ
สวัสดีครับ